ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมู่นะครับ ตอนนี้ สิบโมงกับสามนาทีนะครับ วันนี้นะครับยังมีฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ลงทำการแข่งขัน แน่นเอียดนะครับ ในรอบ ห้าทุ่มเนี่ย สองคู่นะครับ แล้วก็รอบตีสองอีก สองคู่ รอบ ห้าทุ่มเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรอบที่ค่อนข้างระทึกขวัญมากนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้นะครับ กลุ่ม E เนี่ยประกอบไปด้วยโรมาเนีย เบลเยียม สโลวาเกีย แล้วก็ยูเครนนะครับ ทั้ง สี่ ทีมมีสามแต้ อ่า สามแต้มเท่ากันหมด เพราะงั้น สอง คู่ในรอบ ห้าทุ่มเนี่ยนะครับ ใครชนะเข้ารอบเลยนะครับ ใครชนะเข้ารอบเลย หรืออย่างแย่นะครับ หรืออย่างแย่เสมอไว้ก็ยังได้ลุ้นนะครับ ถ้าเสมอทั้งสองคู่ กลุ่มนี้ก็จะมี สี่ แต้มทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็เรียกว่ายูเครนจะเสียเปรียบสุดนะครับ ถ้าออกผลเสมอทั้งสองคู่ เพราะว่ายูเครนเนี่ยมันเสียที่ลูก ลูกเสียเนี่ยครับ ลบสอง ส่วนสโลวาเกียเนี่ยยังได้ลุ้นนะ ถ้าเสมอวันนี้ก็ลูกได้เสียยังเป็นศูนย์อยู่ไง แล้วก็มี สี่ แต้มนะครับ ซึ่งในตารางอันดับที่สามเนี่ย <coughs> เนี่ยนะครับ ถ้ามี สี่ แต้มนี้ก็ค่อนข้างค่อนข้างนิ่งเลยนะครับ ค่อนข้างนิ่งเลย เพราะว่าตอนนี้สโลวาเกียอยู่ที่สองอยู่แล้วนะครับ นี่เห็นไหมอ่า อยู่ที่สองอยู่แล้ว แล้วก็ทางฝั่งของสโลเวเนีย เตะวันไหนวะ สโลเวเนียอยู่อีกกลุ่มหนึ่งหรือเปล่านะครับ นะ แต่ว่าในในค่ำคืนวันนี้ผมว่าทั้งสองคู่ในกลุ่ม E นะครับ ต่อเนี่ยลำบากใจนะ <laughs> บอลต่อเนี่ยลำบากใจ เพราะว่าต่างคนก็ตั้งต้องเล่นอย่างระมัดระวังเห็นไหม เมื่อคืนเนี่ยอังกฤษโดนกลด่าอีกแล้วเห็นไหม ต่อเขาลูกครึ่ง เล่นสุนัขไม่เห่าเลยเห็นไหม <laughs> ศูนย์ศูนย์ไปเลยนะครับ ศูนย์ศูนย์ไปเลย แล้วก็คู่ฝรั่งเศสก็เห็นไหม ก็ไม่เอาครับ ฝรั่งเศส อิตาลี อังกฤษเนี่ยนะครับ เป็นสามทีมที่โอ้ยเล่นแบบขอไปทีจริงๆอะนะ คือเข้ารอบไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปติวเข้มในรอบน็อกเอาท์แน่ๆ พวกนี้นะครับ ทีเนี้ยวันเนี้ยถามว่าเบลเยียมจะเดินตามรอยนั้นไหม เบลเยียมจะเดินตามรอยนั้นไหม เพราะว่าผมก็มองว่า เบลเยียมถ้าเสมอ พวกเขาก็เข้ารอบอยู่แล้วนะครับ พวกเขาก็เข้ารอบอยู่แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่า คู่โรมาเนียกับสโลวาเกีย ถ้าออกเสมอใช่ไหม เอ่อ ถ้าออกเสมอ เบลเยียมก็เป็นที่สองอยู่แล้ว นะครับ เบลเยียมก็เป็นที่สองอยู่แล้ว ในขณะที่ เอ่อ ถ้ามีผลแพ้ชนะ เบลเยียมก็ยังได้เข้าอยู่ดีนะครับ เบลเยียมก็ยังได้เข้าอยู่ดี เพราะงั้น วันนี้นะครับ ระวังให้ดีนะ <laughs> เบลเยียมเนี่ยไม่ใช่เหนือชั้นแบบเห็นไหม ฝรั่งเศสต่อเป็นไงนะครับ อังกฤษต่อเป็นไง อ่า อิตาลีต่อเป็นไง ก็มันเล่นเอาผลนะครับเนี่ยคู่นี้ก็เหมือนกัน แล้วราคาที่ออกมาก็ยังเกรงๆอยู่ เพราะว่า เอ่อ ราคาเปิดแรกเนี่ยเปิดมาแค่ครึ่งลูกเท่านั้นนะครับ เอ่อ ครึ่งลูกขาว นะครับ เห็นไหม ครึ่งลูกขาว แปดหก เลยนะครับ แปดหก เลย แล้วก็ เอ่อ ถึงแม้ว่ามันจะไหลไปเป็นครึ่งควบลูกเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นราคาที่ค่อนข้างเอาเปรียบยูเครนนะครับ ถ้าเทียบกันตำแหน่งต่อตำแหน่ง เอ่อ เทียบกันที่ความสำเร็จ เทียบกันที่นักเตะ เทียบกันที่ระบบทีมนะครับ เบลเยียมมันดีกว่าทุกอย่างนะครับ เบลเยียมมันดีกว่าทุกอย่าง แต่วันนี้ราคาที่มันออกมาเนี่ย ก้ำกึ่งนะครับ ถึงแม้ว่านะ ถึงแม้ว่า fixed odds จะให้ผ่านแบบฉลุยเลยนะครับ เอ่อ ให้ผ่านตั้งแต่ครึ่ง เอ่อ เปิดแรกมาจนไหลช็อตแรกเนี่ย สบายเนี่ย ถ้าดู rate อย่างเงี้ยนะครับ คือ เอ่อ ทางฝั่งของ เบลเยียม นอนมา พูดง่ายๆ rate แบบเนี้ยนอนมา แต่มันนอน <laughs> มันนอนเกินไปไหม นะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะครับ ในยูโรครั้งเนี้ย อย่างเมื่อคืนเนี้ย เห็นไหม เราก็คุยกันเลยอะ แทบจะไม่ดู rate เท่าไหร่เลย ดูที่หน้างานดูแบบว่า เอ่อ ดูที่ ที่ยังไงอะ ที่อ่านใจอะนะครับ อ่านใจอะ rate เนี่ยเมื่อคืน ก็ดูเหมือนจะสบายเหมือนกันนะ แต่ก็ทำไม่ทำ ไม่ทำ คู่เบลเยียมเนี่ย ผมว่าแกก็ต้องเล่นระมัดระวัง คือเข้าไปแล้วยังไงด้วย ด้วยศักยภาพของแก แกก็ไม่เกรงกลัวใครอยู่แล้ว จะไปจับฉลากไขว้เจอใครแกก็ไม่ ไม่นั่นอยู่แล้ว ขอแค่ ผ่านรอบแรกไปก่อน พอน็อกเอาท์มันเล่นนัดต่อนัดเลย เล่นดีเป็นนัดๆก็ ก็ได้ไปต่อนะครับ เพราะงั้นเนี่ยวันเนี้ย เอ่อ รูปแบบของเกมอ่ะมันอาจจะดูอึดอัดนะครับ มันอาจจะดูอึดอัด ถามว่ายูเครนจะเปิดเกมแรกไหม ก็บ้าแล้วนะครับ <laughs> จะเปิดเกมแรกกับเบลเยียม แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมก็มองว่ายูเครนเนี่ย น่าจะเล่นด้วยอาศัยความอดทน เพราะนักเตะแกตัวใหญ่นะครับ นักเตะแกตัวใหญ่ก็ อาจจะไปหวังพึ่งในลูกฟรีคิก ลูกเตะมุมซะมากกว่า ไอจะเปิดเกมลุยแหลกเนี่ยคงไม่ใช่นะครับ ในขณะที่เบลเยียมก็คงจะเหมือนกันนะ แล้วราคาที่เขาออกมาเนี่ย ราคามันยังแบบก้ำกึ่งอ่ะ เปิดครึ่งลูกยังมาเปิดครึ่งควบลูกอีกนะครับนะ เออ อืม ผมว่าราคาที่เปิดมาตอนนี้นะครับ ราคาที่น่าอยู่อ่ะ ผมว่าน่าอยู่ยูเครน น่าลองที่หนึ่งลูกได้เจ็ดเจ็ดเนี่ยนะครับ ยิ่งถ้าเบลเยียมนำก่อน ถ้าไม่นำเร็วจนเกินไป ไปนำในแบบ ปลายครึ่งแรก กลางครึ่งหลังอะไรเงี้ย ผมว่าแกไม่เอาเลยทีนี้ แกเล่นติดชึ่งเลยแหละ เล่นติดชึ่ง ติดชึ่ง เพราะว่าถ้าหลุดเสมอมายังเข้ารอบ แล้วก็ถ้า รักษาผลสกอร์ หนึ่งศูนย์ ก็สบายอยู่แล้วใช่ไหม เพราะงั้นเนี่ย ดูยังไงเนี่ยบอลเบลเยียมไม่น่าจะไล่ถล่มยูเครนนะครับ บอลเบลเยียมไม่น่าจะไล่ถล่มถล่มยูเครนทีนี้ สถิติการเจอกันก็ต้องบอกว่าคู่นี้ไม่มีนะครับไม่เคยเจอกันนะ แล้วก็ผลงานเนี่ยผลงานของ ยูเครนนัดแรกทำท่าจะสบายนะชนะสโลวาเกียไป สองหนึ่ง ใช่ไหม ก่อนที่จะมาหลุดเดี๋ยวไม่ใช่นะต้องนับจากข้างล่างครับยูเครนน่ะนัดแรกอ่ะแพ้โรมาเนีย ศูนย์สาม แบบ โดนหมัดน็อกอย่างเดียวเลยครับสวนกลับแล้วโดนสวนกลับแล้วโดน แล้วก็นัดที่สองเนี่ยมาแก้ตัวสำเร็จเอาชนะสโลวาเกียไปได้ สองหนึ่ง นะครับ ในขณะที่เบลเยียมนัดแรกก็ออกสตาร์ทด้วยการพ่ายแพ้นะครับ ก่อนที่จะมาดับซ่านะครับจอมพลิกล็อกอย่างโรมาเนียไป สองศูนย์ นะครับวันนี้ ผมยังมองว่า โอกาสออกเสมอหรือเบลเยียมเฉือนเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะ เออแล้วก็ ด้วย rate อ่ะ มันก็ อืมมันให้มันให้สวยเกิน <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกมันให้สวนเกินเออสวยเกินแล้วก็ ต่อด้วยลูกที่ แบบเฮ้ยแค่ชนะก็ได้แล้วอ่ะแค่ชนะก็ได้แล้วแล้วก็ ผมดูว่า ลักษณะของ double chance การเสียประตูไม่เสียประตูเนี่ย ดูครับ มันค่อนข้าง ไม่โอเคกับ rate ราคา Handicap นะครับ handicap แบบว่า อืม มันไม่ไปด้วยกันน่ะคือจริงๆการเสียประตูของยูเครนน่ะมาเจอกับเบลเยียมมัน มันมันจ่ายต่ำอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยการต่อลูกเนี่ย ผมว่าจริงๆมันต้องยืนหนึ่งลูกเลย มันน่าจะต้องยืนหนึ่งลูกเลยนะครับอืมแต่ว่ามันก็ยังกักกักแล้วราคาออกสตาร์ทเนี่ยสตาร์ทมาแค่ครึ่งลูก แล้วทำท่าไหลมาเป็นครึ่งควบลูกหรือจะทำท่าไหลไปเป็นหนึ่งลูกก็แล้วแต่นะ เออผมก็มองว่าจริงๆอ่ะไอ้หนึ่งลูกมันน่าจะ ราคาสตาร์ทด้วยซ้ำไปนะครับแต่ถ้าออกมาอย่างเงี้ยมันเหมือนสร้าง story ให้ นักลงทุนเห็นว่า เฮ้ยโอ้โหมันไหลแรงมากครับจากครึ่งลูกมาเป็นครึ่งควบลูกจากครึ่งควบลูกไปเป็นหนึ่งลูกมาแน่ใช่ไหม อืมไม่อะ <laughs> ในความรู้สึกผมผมว่าอย่างดีเบลเยียมก็เฉือนนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาครึ่งควบลูกหรือหนึ่งลูกอ่ะ ก็น่าลองทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่อยู่หน้าบอร์ดเนี่ยเขายังมีตัวเลือกก็คือลองที่ราคาเต็มๆหนึ่งลูกแล้วน้ำก็ไม่ได้ เอ่อ น่าเกลียด เจ็ดเจ็ด เนี่ยก็ไม่น่าเกลียดอยู่แล้วนะครับนะเพราะงั้นคู่นี้ผมมองว่าน่าอยู่รองยูเครนนะครับอาศัยความตัวใหญ่ อาศัยลูกเบียดอาศัยลูกเทคนิคอ่ะ ลูกซ้อมอ่ะ <laughs> ลูกฟรีคิกลูก เตะมุมเนี่ยเชื่อว่านะครับความใหญ่ของยูเครนน่าจะสร้างปัญหาให้กับเบลเยียมนะครับ แล้วก็ดูเบลเยียมยูโรหนเนี้ย โชค ไม่ค่อยอยู่ข้างเขาอ่ะเออโชคแบบไม่โอเคอ่ะนะเพราะงั้นน่ะผมมองว่า น่าอยู่ยูเครนนะน่าอยู่ยูเครนนะทีนี้ เอ่อเนี่ยไปดูดิ สกอร์เนี่ย สกอร์เนี่ย บทจะถล่มกับบทจะแค่เม็ดเดียวเนี่ยมันค่อนข้างสูสีกันด้วยเห็นไหมประตูเดียวจ่าย สามจุดห้า สี่ถึงหก ประตูจ่าย สามจุดสองห้า ใช่ไหม อ่า สองถึงสาม ลูกมันเป็นราคามาตรฐานอยู่แล้วมันจะต้องมาอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ อืมผมดูแล้ว เอ่อ ฮังการีอ่ะเห็นไหมฮังการีเนี่ยสามนัดมีสามแต้ม อยู่อันดับสามของตารางอันดับสามเห็นไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมว่ายูเครนน่ะ ขอแต้มหนึ่งวัดไว้ก่อนก็ได้แล้วพวกเขาจะมีสี่แต้มใช่ไหมพวกเขาจะมีสี่แต้ม เอ่อแล้วก็ไปลุ้นให้คู่ โรมาเนียกับสโลวาเกียมีผลนะครับมีผลใช่ไหมโดยเฉพาะสโลวาเกียไปเชียร์ให้โรมาเนียเอาชนะสโลวาเกียได้เนี่ย น้ำหนักจะมายูเครนเลยเพราะยูเครนจะมีสี่แต้มถ้าเสมอเบลเยียมได้ใช่ไหม อ่าก็ลุ้นกันแล้วครับลุ้นกันแล้วครับนะ อืม ทีนี้ คู่นี้ยัง ผมว่า rate มันก็ไม่ได้ มีอะไรที่มัน ที่มันจะไปขัดขวางเบลเยียมแบบ มันให้ไหลลื่นนะเออเพื่อนๆดูนะเพื่อนๆดูผมดูตรงเนี้ยผมดูว่าเอ่อ fixed odds ที่เปิด fixed odds ที่ไหล นะครับ การเนี่ย ไม่เสียประตูเสียประตูการ double chance เนี่ยนะครับ มันค่อนข้างให้ไหลไปหาเบลเยียมแต่ราคา handicap เนี่ยไม่กล้านะครับ ราคา handicap ยังดูเหมือนไม่กล้าเนี่ยเห็นไหม เพราะงั้นคู่นี้ขออยู่ยูเครนนะครับขอลองยูเครนนะ ของลองยูเครน นะครับ ถ้าเลือกได้เลือกที่หนึ่งลูกนะครับ เจ็ดเจ็ดใช่ไหม ถ้าเลือกไม่ได้ก็ต้องอยู่ที่ครึ่งควบ เต็มนะครับ แต่ดูราคาแล้วอ่ะตอนนี้มันเบลเยียมมันต่อครึ่งควบบวกสิบนะ ซึ่งมันก็คือราคาเดียวกับ หนึ่งลูกลบห้านั่นแหละใช่ไหม อ่าเพราะงั้นผมชอบยูเครนนะครับ อ่ะสำหรับคู่แรกก็น่าจะมีเท่านี้ ทีนี้ไปคู่ที่สอง คู่ที่สองก็ยังอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับอยู่ในกลุ่ม E นะครับ โรมาเนียจะเจอกับสโลวาเกียใช่ไหม ซึ่ง โรมาเนียพวกเขาก็ จริงๆอ่ะขอผลเสมอก็ได้นะครับ <laughs> ขอผลเสมอก็ได้เพราะว่า ถ้าออกลูกเสมอพวกเขาเข้ารอบเป็น ที่หนึ่งหรือที่สองอยู่แล้วนะครับนะ สโลวาเกียก็ล่วงไปอยู่แล้วนะครับเออเพราะงั้นเนี่ยผมมองว่า โรมาเนียน่าจะเล่นแบบ ระวังตัวมากครับในขณะที่สโลวาเกียเนี่ย แต้มหนึ่งอาจจะไม่พอนะครับแต้มหนึ่งอาจจะไม่พอนะ เพราะงั้น ราคาเขาจึงให้สโลวาเกียเป็นต่อนะครับ แต่ถามว่าต่อยังไงอ่ะ ต่อไม่กล้าต่อไปหน้าปอนะ ต่อ เจ็ดสี่ แล้วนะครับแต่ว่า ปรากฏว่าราคาเนี่ยมันต่ำกว่าบวกสิบแล้วนะครับมันจะต้องมีราคาหน้าปอลบห้าแล้วแต่ ของสโลวาเกีย ยังไม่ไปอ่ะไม่ให้เห็นไหม ไม่ให้อ่ะราคาตอนนี้ดูยากมากนะครับดูยากมากแต่ว่า เอ่อผมมองว่าผีดิบตนนี้ น่าจะมีเซอร์ไพรส์ในยูโรครั้งนี้ นะครับผมว่าโรมาเนีย น่าจะยันเสมอได้แต่ว่าดู rate ราคาแล้วคู่นี้จริงๆแหม มันน่าจะมีผลแพ้ชนะแน่เลยครับนะถ้าถ้าราคามันเป็นแบบนี้คือวัดกันเลยอะ แต่ผม มองว่าโรมาเนียมันน่าจะ ตั้งมั่นในแดนตัวเองก่อนนะครับเพราะว่ายังไงก็ได้เปรียบขอแค่ไม่แพ้ยังไงก็ได้เปรียบครับ เสมอก็ยังเข้า นะครับชนะนี่ก็สบายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ถามว่าเรทเนี่ย อืม แปลกๆเรทดูดิเพื่อนๆดู fixed odds นะ fixed odds เนี่ย ดูครับจ่ายสามจ่ายสี่อย่างเงี้ย เออเห็นไหม ที่น่าเสมอไม่ค่อยเห็นนะเรทแปลกๆอย่างนี้นะครับ อืมโรมาเนียอย่างที่เราเห็นนะจังหวะโต้กลับเนี่ยค่อนข้างอันตราย ค่อนข้างอันตรายค่อนข้างแบบ หวังผลได้บุกน้อยครั้งแต่ว่าคมกริบนะครับแม้กระทั่งนัดเจอเบลเยียมก็ตามนะแต่อย่างว่าเบลเยียมมัน วันนั้นมันเล่นดีเป็นพิเศษเลย <laughs> ยิงเข้าอีกตั้งสองลูกอะแต่ไม่ได้นะไม่งั้นอะเละเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ ผมมองว่ามัน คู่นี้มันออกได้สามหน้านะครับคู่นี้มันออกได้สามหน้าเพียงแต่ว่าชื่นชอบโรมาเนียเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ สถิติการเจอกันเนี่ยโรมาเนียยังไม่เคยแพ้สโลวาเกียเลยครับแต่ว่าเจอกันในเกมกระชับมิตรนะกระชับมิตรทีมชาติก็เสมอกันไปสองเกมแล้วก็โรมาเนียชนะหนึ่งเกมนะครับ อ่านะ ทีนี้ ถ้า ดูเกมลุกอ่ะเกมลุกโรมาเนียมันยังดูหวือหวากว่าสโลวาเกียผมมองว่านะ ไม่งั้นวันนั้นน่ะดูดิมันถล่มยูเครนไป สามศูนย์ นะครับ ในขณะที่สโลวาเกียเนี่ยเอาชนะเบลเยียมได้ก็จริงครับแต่ว่า มันเป็นมันมันถ้าต้องให้มันเดินเกมลุกด้วยตัวมันเองอ่ะ ผมว่า จินตนาการไม่ค่อยเท่าไหร่ มันสู้โรมาเนียไม่ได้นะผมในในมุมมองผมนะท่านอื่นอาจจะมองต่างไปนะครับแต่ว่า ในนัดเจอกับเบลเยียมอ่ะคือนัดที่เข้าทางคือเบลเยียมลงนัดแรกนะ แล้วก็บอลเป็นต่อนะครับ บอลเหนือกว่าก็เปิดเกมลุกเกมลุกปั๊บก็โดนสโลวาเกียสวนแต่มาวันนี้มันไม่ใช่มาวันเนี้ย โรมาเนียไม่บุกอ่ะผมมองว่า พอโรมาเนียไม่บุกสโลวาเกียมันก็ตันอ่ะมันคือ เอ่อการเข้าทำการเซตบอลน่ะผมว่ามันน่าจะมีปัญหาทีนี้ พอมันต้องทำตัวเป็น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 ทีมลุกเพื่อจะหวัง สามแต้มอ่ะสโลวาเกีย นี่แหละมันจะโดนจังหวะโรมาเนียเข้าทางเหมือนวันที่เจอยูเครนนะครับผมมองอย่างนั้นน่ะ นะผมมองอย่างนั้นน่ะ ไม่แลกแน่ครับโรมาเนียเนี่ยผมว่าอาศัยแพ็คอย่างเดียว คือแต้มหนึ่งพวกเขาก็เข้าแล้วเพราะงั้น คงไม่ผีผามครับก็คงจะใช้ ความถนัด เฉพาะตัวของทีมของพวกเขาคือสวนกลับนะครับแล้วก็ ทำประตูนะครับนะประมาณนี้นะผมมองว่า คู่นี้เรทราคามันก็ออกมาสูสีแหละเพื่อนๆนะเพียงแต่ว่า เขาให้สโลวาเกียต่อนะครับ อย่างที่บอกอะแต่การต่อเนี่ยมันไม่กล้าต่อข้ามไปหน้าปอนะ อ่ามันไม่ค่ามันไม่กล้าข้ามต่อไปหน้าปอแล้วก็ เอ่อบอลมันก็ไม่ได้เหนือกว่าแน่นะครับนะทรงเนี้ย ยังมีโอกาสหลุดพ่ายนะครับยังมีโอกาสหลุดพ่าย ส่วนไอ้คู่เดนมาร์กเมื่อคืนน่ะ อ่ามันเป็นต่อหน้าไปถึงหน้าปอแล้วก็รูปเกมก็ดีกว่านะครับเพียงแต่ทำไม่ได้เองนะครับ แต่คู่เนี้ยผมมองว่า เป็นบอลต่อแต่ไม่กล้าไปนะครับไม่กล้าต่อแม้กระทั่งหน้าปอเนี่ยผมว่าบอลมันยังออกได้สามหน้านะแต่ว่าผมวัดที่โรมาเนียว่า มันรอเล่นเข้าทางของพวกเขาเลยแล้วก็ค่อยจัดการเด็ดชีพ <laughs> นะเออประมาณนี้นะครับรอบห้าทุ่มเนี่ย รอบห้าทุ่มเนี่ยก็เท่ากับว่าผมให้บอลรองทั้งสองตัวนะครับก็คือรองยูเครนนะครับเน้นไปที่รองหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ รองโรมาเนียนะครับรองโรมาเนีย มันไม่มีหน้าปอก็ต้องเล่นราคาหน้าเสมอไปนะครับก็คงจะอยู่โรมาเนียได้เต็มแหละ แล้วก็ไอสโลวาเกียก็คงจะต่อเสมอขาวเสมอบวกสิบนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับรอบห้าทุ่มนะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนผมสนับสนุนช่องนะครับให้มีเนื้อหาวิเคราะห์ดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังเนี่ยก็สามารถแอดไลน์นะครับมาสมัครรับทัศนะเพื่อช่วยเหลือกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ทีเด็ดน้ำมูนะครับ <coughs> ที ดี อี ดี เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับส่วนท่านไหนที่ไม่ถนัดแอดไลน์แบบนี้นะครับ ในโพสต์หน้าช่องนะครับตรงหัวข้อชุมชนเนี่ยผมจะแปะ คิว อาร์ Code นะครับ คิว อาร์ Code ไลน์ไว้ให้ก็สามารถไปส่องเอาตรงนั้นก็ได้ครับแล้วค่อยแอดมานะครับ ยังไงก็โชคดีครับเดี๋ยวไปพบกันในรอบตีสองครับเดี๋ยวผมทำข้อมูลแล้วก็ วิเคราะห์โพสต์ให้นะครับยังไงก็โชคดีทุกท่านครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ